สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ แกงเขียวหวานฟักใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้านเลยนะคะ ทานได้ทั้งกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะทานคู่กับขนมจีนคือเข้ากันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันนะคะ ส่วนวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ เราใช้สะโพกติดน่องไก่นะคะ ประมาณสองน่องค่ะ หกร้อยกรัมนะคะ ฟักแก่นะคะ หนึ่งลูกค่ะ สังเกตดูผิวเขาจะเป็นนวลๆขาวๆนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งลูกนะคะ พริกแกงนะคะ พริกแกงเขียวหวานนะคะ เราจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้านะคะ ประมาณ สอง เม็ดนะคะ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ สี่ถึงห้า ใบนะคะ ใบโหระพาค่ะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกงเขียวหวานนะคะ จะเพิ่มความหอมเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของแกงเขียวหวานเลยนะคะ ส่วนกะทินะคะ ใครจะใช้เป็นกะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆใช้ส่วนหัว สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ส่วนหาง ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ส่วนเครื่องปรุงของแกงเขียวหวานฟักก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือแกง หนึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว ครึ่งช้อนชานะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แกงเขียวหวานจะมีรสชาติเค็มกับหวานเท่าๆกันนะคะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดจากพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรามาเตรียมหั่นฟักกันก่อนนะคะ ฟักที่เราได้มานะคะ ตัดหัวตัดท้ายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกนะคะ ใช้ที่ขูดมะละกอได้เลยนะคะ ปอกเปลือกฟัก เอาไส้ในออกได้เลยค่ะ ผ่าครึ่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งเป็นสี่ส่วนได้เลยนะคะ จากนั้นเอาไส้ในออก ให้เรามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะไม่เล็กและไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการต้มนาน ฟักค่อนข้างใช้เวลานะคะ เวลาที่เราแกงอาจจะสุกช้านะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ ให้เรานำไปล้างน้ำอีกรอบนึงนะคะ ใช้ทั้งกระดูกเลยนะคะ สับให้เขาชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ใครจะใช้ส่วนอื่นของไก่ก็ได้เช่นกันนะคะ จะเป็นสะโพกหรือเป็นอกได้ทั้งนั้นนะคะ หรือใครจะใช้ไก่เป็นตัวแล้วก็มาสับทั้งกระดูกก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับพริกนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ หรือใครจะใช้พริกแดงจินดาก็ได้ค่ะ พริกชี้ฟ้าให้เรามาซอยเป็น แว่นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ริ้วยาวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ จะเพิ่มสีสันให้กับ แกงเขียวหวานฟักของเรานะคะ จะดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใบมะกรูดนะคะ เราก็จะมาเด็ดเอาเฉพาะใบเหมือนเคยนะคะ เอาก้านแข็งๆออกค่ะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงเลยนะคะ แกงกะทิของเรานะคะ เราจะใช้หัวกะทินะคะ เคี่ยวให้แตกมันเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ เราจะใช้มันกะทิในการผัดพริกแกงนะคะ เคี่ยวด้วยไฟกลางค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากะทิของเราจะแตกมันนะคะ ส่วนกะทินะคะ ใครจะใช้กะทิกล่องสำเร็จรูปหรือจะกะทิสดก็ได้เช่นกันนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กะทิในการผัดพริกแกงนะคะ จะทำให้แกงของเราออกมารสชาติกลมกล่อมมากหอมกะทินะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หอมกลิ่นกะทิมากๆเลยค่ะ เคี่ยวจนกว่าเขาจะแตกมันนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หัวกะทิเราเริ่มแตกมันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะ พริกแกงเขียวหวานเราสามารถซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะคะ ส่วนครัวแคมป์บ้านๆจะชอบใช้พริกแกงเขียวหวานอย่างเดียวนะคะ จะไม่ใส่พริกแกงเผ็ดร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการสีให้แกงเขียวหวานออกมาเป็นสีเขียวสดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคนพริกแกงกับกะทิให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ แกงกะทิสูตรโบราณเราจะเคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เขาส่งกลิ่นหอม ใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เราเคี่ยวพริกแกงกับ กะทินะคะ หัวกะทิที่เราเคี่ยวไว้จะทำให้พริกแกง เอ่อ ออกสีนะคะ ออกสีของพริกแกงจะทำให้แกงของเราสีสันน่าทานนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กลิ่นฟุ้งเลยค่ะ กลิ่นพริกแกงหอมมากๆนะคะ ครัวแคมป์บ้านๆจะให้ใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมเริ่มหอมแล้วนะคะ ให้เราเติมหัวกะทิลงไปเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดต่อเลยนะคะ เมื่อพริกแกงเราได้ที่แล้วนะคะ ให้เราใส่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะรวนไก่กับพริกแกงนะคะ ให้เขาตึงๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดจนกว่าไก่จะไม่มีเลือดนะคะ สีสันของพริกแกงสวยมากๆเลยค่ะวันนี้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มตึงแล้วนะคะ ไม่มีเลือดแล้วนะคะ ให้เราเติมหางกะทิได้เลยค่ะ เติมหางกะทิไปประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าแกงเขียวหวานเราจะให้น้ำคลุกคลิกนะคะ นะคะ รอน้ำแกงกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำแกงเรากลับมาเดือดอีกรอบนะคะ ให้เราใส่ฟักลงไปได้เลยนะคะ ฟักที่เราเตรียมไว้นะคะ นะคะ ฟักเขาจะสุกค่อนข้างช้านะคะ เราใช้เวลาในการแกงนิดนึงค่ะ กดฟักให้เขาท่วม ให้น้ำท่วมฟักเลยนะคะ กดให้น้ำแกงท่วมฟักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครที่จะใส่เลือดก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการใส่ขั้นตอนเกือบสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าเลือดเขาสุกง่ายนะคะ ใส่ไปแป๊บเดียวก็สุก เพราะว่าเวลาที่เราแกงเรามีการคนเดี๋ยวเลือดจะแตกนะคะ จะทำให้ไม่สวยค่ะ แต่วันนี้ครัวแคมป์บ้านๆนะคะ หาเลือดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นให้เราปรุงรสชาติได้เลยนะคะ รสชาติจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อฟักนะคะ ใส่น้ำตาล มะพร้าวลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องชิมรสชาติจากพริกแกงนะคะ เกลือแกงหนึ่งช้อนชานะคะ ผงนัว ครึ่งช้อนชาใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นรอให้ฟักสุกนะคะ ส่วนน้ำนะคะ ใครที่น้ำน้อย อาจจะใช้ น้ำเปล่าเติมก็ได้ หรือส่วนของหางกะทิเติมก็ได้นะคะ ดูจากความเข้มข้นของกะทิของเรานะคะ ให้เราใช้ไฟกลางค่อนข้างแก่ได้เลยนะคะ ต้มจนกว่าฟักจะสุกเลยค่ะ แกงเขียวหวานฟักจะต่างจากแกงเขียวหวานมะเขือนะคะ เพราะว่าฟักจะสุกช้าเราต้องใส่ฟักไปก่อนแล้วต้มนานกว่ามะเขือนะคะ เพราะว่ามะเขือสุกง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ฟักของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ให้เราชิมรสชาติได้เลยค่ะ รสชาติของแกงเขียวหวานนะคะ จะมีรสชาติเค็มกับหวานเท่าๆกันนะคะ ตามด้วยเผ็ดนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ ให้เราโรย พริกชี้ฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มสีสันให้กับแกงเขียวหวานฟักของเรานะคะ ให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลดไฟเบาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกงเขียวหวานฟักของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ เดี๋ยวเรากดใบมะกรูดให้เขา สุกนิดนึงนะคะ เขาจะได้ส่งกลิ่นหอมค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะได้สีสันของแกงนะคะ เขียวสวยเลยค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือใบโหระพาค่ะ โรยใบโหระพาลงไปนะคะ ใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ สำหรับครัวแคมป์บ้านๆชอบกลิ่นใบโหระพาเยอะๆค่ะ รู้สึกว่ามันหอมแล้วก็ได้รสชาติของแกงเขียวหวานมากๆเลยค่ะ กดใบโหระพาให้สลดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ แกงเขียวหวานฟักของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายทานอร่อยนะคะ ฟักนุ่มๆ ไก่นุ่มๆนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานกับขนมจีนก็ได้เช่นกันค่ะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หากชอบเมนูของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ วัตถุดิบและอัตราส่วนเราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ น้ำแกงของเราก็จะได้สีสันที่สวยงามนะคะ ส่วนฟักก็กลมกล่อมนะคะ เนี่ยค่ะ ฟักนุ่มกำลังพอดีเลยค่ะ สีสันน่าทานมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ เจอกันเมนูถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ